เดี๋ยวขออนุญาตทำ quest ก่อนนะครับบีบหัวนมตัวเองบีบหัวนมตัวเอง
ชอบจับนม
ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งบีบไอ้เหี้ยเนี่ยนะ1 2 3ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยแม่ ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บอ่ะโอ้โห ตัดช่วงนี้หัวนมส่งไปโหนกระแสแล้วครับ <laughs> ส่งมาทำควยเนี่ย อี quest ล้างหน้าแล้วเอาหน้าจุ่มถังแป้งตอนเปียกส่ง 5,000 quest นี้ถือว่าโอเคอยู่นะแต่มันจะ ได้เหรอวะ จริงอะเอาจริงดิหน้าเปียกๆจุ่มแป้ง แล้วก็ stream ต่อจัดไป 8,000 ดาวจัดมาไปเอาแป้งก่อนนะ ผมรับคำท้าพี่ครับน้องหน้าเปียกเปียกแป้งแน่นแน่น3 2 1เดี๋ยวนะแป้งเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมีคนแกล้งกูไอ้สัตว์แป้งเย็นแป้งเย็นแป้งเย็นไอ้เหี้ยแป้งเย็นเย็นปากแป้งเย็นอันเนี้ยแป้งเย็นคืออันเนี้ยแป้งตางูไอ้สัตว์ใครแกล้งกูเนี่ย
ช่วยเก็บความเย็นได้นาน
เน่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  ห้องกูโคตรรกเลยทีนี้ไปให้ละกูโดนแม่กูแกล้งแล้วจริงอันเนี้ยจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่ม <laughs> ด้วย จุ่มจุ่มกูแสบตากู stream ไม่ได้แล้วเนี่ยจริงใครเปลี่ยนแป้งในกระป๋องกูเป็นแป้งเย็นเนี่ยเฮียแสบตาหมดแล้วอะดูดิดูตาดิ จะแดงแล้วอะไอ้เฮียมีคนแกล้งกูไอ้สัตว์แป้งเย็นแป้งเย็นแป้งเย็นไอ้เฮียแป้งเย็นเย็นปากแป้งเย็นอันเนี้ยแป้งเย็นคืออันเนี้ยแป้งตางูไอ้สัตว์ใครแกล้งกูเนี่ย กูยังชอบเลย ลบออกถือว่าไม่ผ่านลบออกถือว่าไม่ผ่านลบออกถือว่าไม่ผ่าน เอ้าเฮียดูคนบิดดิคนบิดยังมีการบอกลบออกถือว่าไม่ผ่านอีกนั่นนี่ยังเย็นหน้าอยู่เลยก็เกินไปอะครับแล้วดูจอโทรศัพท์กูคนดู ไอ้เหี้ยแป้งเต็มเลยห้องกูรกสัตว์เลยตอนเนี้ย โคตรใจเย็นเอาจริงไปล้างหน้าก่อนเฮ้ยทำไม quest มันเยอะจังวะ quest เลื่อนแล้วเนี่ย quest เลื่อนแล้ว quest เลื่อนแล้วดาวเลื่อนปะครับถามจริงเป็นหมื่นดาวปะครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับน้องแป้งไม่ติดนี่ไม่ติดเหรอครับนี่เรียกไม่ติดเหรอครับเนี่ยนี่แป้งไม่ติดเหรอครับไม่ล้างหน้าละจุ่มโอ้โหได้ครับน้องรอเลย ล้างหน้ามาแล้วครับไม่ส่งนะ
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วกูล้างหน้ามาโคตรเย็นเย็ดแค่แป้งเย็นบวกน้ำเย็นกูโคตรเย็นฮัลโหล โดนแกล้งอีกแล้วครับคุณดู ต่อครับน้องหน้าเปียกนะครับนี่หน้าเปียกนะแป้งหมดกระป๋องแล้วครับน้องดูบีบยังไงก็ไม่ออกแล้วครับเนี่ยเย็นข้างนอกร้อนข้างใน เฮียโคตรเย็นอ่ะโอ้ยแสบตาไปหมดแล้วผมจะนั่งทำหน้านี้นะครับจนกว่าจะเช้า
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money.
เฮ้ยมาเว้ย อย่าแคปหน้ากูไปทำรูปโปรไฟล์เฮียอะไรนะ เฮียโคตรเมื่อยหน้าเลยไปเดี๋ยวเราจะทำการเยี่ยมชม TikTok กันสักหน่อย Fortune Teller นักดูดวง เทพวิทยาพยากรณ์ เอาไปคาสิโนไอ้เหี้ยโคตรกวนตีนอ่ะ21ไอ้สัส หมดหน้าตัก8 8โอ้ยเหี้ยรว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 ย50891
Se acabó.
ไอ้เหี้ยชากาบู กินแล้วเป็นไง อร่อย อิ่ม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  อะไรน่ะเม็ดเหี้ยนะ เอาแล้วติดคอไอ้สัตว์ เอาตาย ฮึบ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 เฮ้ยปั๊มเอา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 พุบฮึบฮึบฮึบเฮ้ย ฮู้ อ๋อมันคืออาหารมื้อสุดท้าย